นี่กินแบบนี้เป็นยังไง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะครับวันนี้ช่องวิทยาพาแดกพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินในกุ้ง ซาซิมิกุ้งพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ หลายตัวเติบเลยพี่น้องนี่กับ น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องตำเองพี่น้องแซ่บๆนะพี่น้องเนาะมาลุยเลยพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองสำหรับวิทยากินเลย แน่ ตุยคำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง เข้าตาปลาเรือ ใสๆเลยพี่น้อง พี่น้องมา กินนำกัน แซ่บๆนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ บรรยากาศอะ ตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วพี่น้อง สำหรับวิทยาบ่ต้องพิธีรีตองกินอย่างเดียว เบิ่งพี่น้อง นี่แหละของแท้ ซาซิมิกุ้งพี่น้อง นี่เป็นไง นี่พี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตอง เป็นแต่เบิดบ่พี่น้อง <laughs> หัวมันไปแต่ต้ม แน่ หลายตัวเติบเลยพี่น้อง นี่กินแบบนี้เป็นยังไง หวานจ่วยเลยพี่น้อง รสชาติของซาซิมิ แซ่บๆหวานๆเลย แน่พี่น้อง แซ่บๆเลยครับเดี๋ยว คือเก่าพี่น้องนั่งกินอยู่ข้างร้าน เสียงรถก็สิหลายเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ เน้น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  เอาไปนี่ไว้หัวมันดีกว่า พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งนะครับ ซาซิมิ นี่ ซาซิมิกุ้งทะเล บ่แม่นกุ้งแม่น้ำเด้ เบิ่งพี่น้อง สุดยอดของน้ำจิ้ม กับกินกัน ซาซิมิ นี่พี่น้อง เบิ่ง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  เอาลงจังสิเบิ่งก็ดูพี่น้อง แบบนี้น้ำจิ้มเข้ากว่าพี่น้อง สองตัวไปเลย นี่พี่น้อง เนี่ย เหลือสี่ตัว โอ้แซ่บพี่น้อง มันเป็นรสชาติที่หวานๆไหมครับ พี่น้อง นี่ ของแซ่บเด้พี่น้อง แซ่บๆ นี่ เดี๋ยวหัวมันไว้จะต้ม เอา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะครับที่รับชมจบคลิปคือเก่านะครับ สำหรับวิทยาก็ขอขอบคุณ ที่ ท่านพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ถือว่าท่านเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่าง เป็นทางการนะครับเพียงแค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วิทยาพาแดกนะครับ สำหรับวิทยาก็ บ่มีหยังให้บ่มีหยังตอบแทนนะครับ จากช่องเล็กๆนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับผม